道不尽红尘所念，落不完人间缘，世世代代都是缘。有着相同的血和着相同的树，这条路漫漫又长远。
เมืองต้าลี่ครับ อันนี้เป็นวิวเมืองต้าลี่ ถ่ายจากเจดีย์สามองค์ครับ ข้างหน้าคือทะเลสาบเอ๋อไห่ ความยาวทะเลสาบ สี่สิบห้า กิโลเมตรครับ ชมเมืองต้าลี่นะครับ กับวิวเจดีย์สามองค์ครับ
Living in a crowded dream, searching for the quiet that you need to breathe. Gave up on your sanity to hide behind your shadow. While you tried to take the sun down, hearts don't ever change to gold. Out there thinking that you're in the world alone. No one ever told you that you'll have to fight for something, or you'll never learn to balance. It's too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror, 'cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one-way, trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence, you'll only live when you crash and burn.
ชมบรรยากาศโรงแรมที่ต้าลี่ของเราครับ ยามเช้าครับ เป็นเมืองโบราณ ให้ชมกันตอนหกโมงครึ่งครับ นี่ก็เป็นส่วนของ ล็อบบี้โรงแรมนะครับ จะมีรูปท่านเหมาเจ๋อตงอยู่ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์โรงแรมนะครับล็อบบี้โรงแรม ด้านบนก็ เหล่าจอมยุทธเคยนั่งอยู่นะครับ กระโดดมาตีลันฟันแทงกันอยู่แถวๆนี้ครับ ตกแต่งแบบโรงเตี๊ยมจริงๆนะครับสวยงาม บรรยากาศหน้าโรงแรมของเราครับ ดอกสีเหลืองนะครับที่อยู่บนถนนเส้นหน้าโรงแรมนี้หรือที่ เมืองต้าลี่นะครับ ดอกแปะก๊วยนะครับดอกแปะก๊วย เฮ้ย ดอกหรือใบเนี่ยใบครับใบครับใบเหลืองๆ ใบนะครับใบแปะก๊วยนะครับ นี่ครับหน้าโรงแรมของเรา แต่ลักษณะเหมือนศาลเจ้านิดๆ <laughs> นี่ก็เป็นยามเช้าครับจะแปดโมงละ เมืองเก่า ต้าลี่ครับต้าลี่